ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงดี 12 ราศีครับ ผมจันทการแก้วเพิ่มรายงานตัวครับ ราศีต่อไปเป็นราศีกันย์ คือที่เกิดวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคมของทุกปีนะครับ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกันย์นะครับ ตามเวลาตกฟากนะครับ อาจจะเป็นคนราศีอื่น แต่ลัคนากันย์ก็ ฟังประกอบกันได้นะครับนะจะได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับแม่นเหมือนกันนะครับ ดวงไตรมาส 4 โค้งสุดท้ายปี 2567 จะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครสนใจดูดวงตอนนี้ก็ยังจัดโปรนะครับครึ่งราคาสนใจก็แอดไลน์เข้ามาที่ @natastro นะครับ หรือเบอร์โทร 0846472929 นะครับ ดูภาพรวมของดาวใหญ่นะครับ ดาวเสาร์เจริญปุตตะจรก็เรือนอรินะครับก็แปลว่าช่วงนี้ก็ระวังลูกหลานบริวารเจ็บป่วยนะครับ จริงๆเข้ามาตั้งแต่ปี 66 แล้วครับ มีนาปี 66 นะ จนถึง 19 พฤษภาปี 68 นะครับนะช่วงนี้ลูกหลานบริวารบางคนลูกน้องก็ดื้อนะลูกหลานเจ็บป่วย ลูกน้อง สร้างปัญหาลูกหลานสร้างปัญหาให้เดือดร้อนนะครับ ราหูเจริญอริจรเข้าปัตตนินะครับ อริก็คือศัตรูปัญหาอุปสรรคเข้าปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนเนี่ยนะครับ อาจจะมีปัญหาประเด็นนี้นะครับ บางคนก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรักได้ง่ายนะครับ จากเคยรักกันดีกลับมามีปัญหากันนะครับ รักกันปานจะกลืนกลับมาขมขื่นในช่วงนี้นะ เขา ราหูเขาเข้ามาตั้งแต่ปีปลายปี 66 นะครับ ตุลาปี 66 จนถึงวันที่ 5 พฤษภาปี 68 นะครับนะ เป็นช่วงจังหวะ ดวงพินทุบาททั้งคู่นะครับ แต่ดาวปัตตนิดาวพฤหัสนะครับ จรอยู่เรือนสุภะช่วงนี้ถ้าใครเลิกกับคู่นะครับ ก็มีเกณฑ์จะได้คู่เป็นคนต่างชาติ หรือได้คนดีมีการศึกษานะครับ หรือบางคนทำธุรกิจกับคนต่างชาติก็ได้คู่ค้าหุ้นส่วนเป็นคนต่างชาตินะครับ ดูเรื่องการงานนะครับในเดือนตุลาคมการงานเข้ามาตรึมเลยนะครับ ช่วงนี้ ดาวกัมมะนี่ก็ยังเป็นเกษตร มหาอุดทับลัคนาในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโดดเด่นมากนะครับ ใครที่เป็นตัวแทนนายหน้าจะมีงาน หรืองานที่ต้องใช้คำพูดการเจรจาค้าขาย งานอาหารเครื่องดื่มดารานักร้องนักแสดงงานบันเทิงกีฬาจะมีงานเข้ามาเยอะนะครับ เดือนพฤศจิกายน ดาวพุธดาวการงานยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ ช่วงนี้งานก็ยังดีต่อเนื่องนะครับการเจรจาค้าขายการติดต่อวิ่งเต้นประสานงานต่างๆงานขนส่งสินค้านะงานโฆษณาประชาสัมพันธ์ ชาวกันจะมีการเดินทางท่องเที่ยวหรือไปประชุมสัมมนาเพื่อวางแผนการดำเนินงานนะครับ เพื่อจัดระบบงานให้มันดีขึ้นเพื่อเพิ่มยอดขายนะครับโดยเฉพาะใครที่อยู่ฝ่ายขายทำการตลาดเนี่ยนะครับจะพัฒนาด้านธุรกิจการค้าการเจรจาหรือแผนการตลาดได้ดีขึ้นนะครับ เดือนธันวาคมงานด้านต่างประเทศนะครับงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์รับเหมาก่อสร้างจะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ ดาวกัมมะจรอยู่เรือนพันธุอยู่นะครับพันธุก็งานเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับ ซื้อขายบ้านที่ดินรถยนต์นะครับ คำเตือนนะครับดาวเสาร์เจริญปุตตะ จรอยู่อริก็ระวังลูกน้องนะครับที่มาช่วยเหลืองานเนี่ยนะอาจจะทำให้การงานเสียหายได้นะครับทำให้เกิดปัญหาตามมา งานโครงการใหม่นะครับโครงการใหญ่โครงการใหม่ๆเนี่ยนะครับจะเจอปัญหาอุปสรรคให้แก้ไขนะครับใครที่เริ่มธุรกิจใหม่นะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับค่อยๆแก้ เริ่มต้นทำอะไรนี่อาจจะเจอปัญหาจะยุ่งยากหน่อยนะครับใช้เวลา ใช้ประสบการณ์อีกสักระยะเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเองนะครับ ชาวกันบางคนก็จะมีเรื่องขัดแย้งกับคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับ ต้องระมัดระวังการเจรจากับคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับแนวโน้มจะมีเรื่องมีปัญหาขัดแย้งกันนะครับ ซึ่งมีผลกระทบกับเรื่องธุรกิจการงานเหมือนกันนะครับ ดาวพุธดาวเจริญกัมมะพักองศา 15 พฤศจิกาถึงวันที่ 4 ธันวาคมการติดต่อประสานงานการประชุมสัมมนาหรือการเซ็นสัญญาทำงาน ก็มีเกณฑ์จะล่าช้าออกไปนะครับหรือมีการเลื่อนออกไปนะครับ การงานมีแนวโน้มไม่เป็นไปตามสัญญาอึดอัดล่าช้าช่วงนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ มีงานช้ามีเข้ามาน้อยแต่ก็ยังมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงเดือนตุมาดูเรื่องการเงินต่อนะครับ เดือนตุลาคมชาวกันจะมีเงินเข้ามาเยอะนะครับ ทำให้ฐานะการเงินมั่นคงมากขึ้น เพราะดาวศุกร์ดาวการเงินเป็นเกษตร ชาวกันจะ บางคนจะได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานบางคนจะได้เงินจากผู้ใหญ่นะครับบางคนก็อาจจะได้คู่ครองคนรัก หรือได้เงินจากต่างชาตินะครับ ใครที่มีแฟนหรือมีคู่คนต่างชาติมีโอกาสได้เงินเยอะนะครับช่วงนี้ผู้ที่ทำมาค้าขายหรือทำงาน กับคนต่างชาตินะก็มีโอกาสได้งานดีเงินดีนะครับ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่หรือโบนัสพิเศษหรือเงินรางวัลพิเศษนะครับ 16 ตุลาคมถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนดาวศุกร์ดาวการเงินเนี่ยนะครับ จรเป็น3กับลัคนาแต่เป็นประเกษตรนะครับด้านดีคือได้ปฐมเกณฑ์นะครับแต่ด้านเสียเป็นประเกษตรแปลว่าไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะ แต่มีเงินหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่รายได้อาจจะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำมากนักนะครับ แต่บางคนก็มีโอกาสได้เงินจากการแนะนำจากการโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือการเป็นตัวแทนนายหน้านะครับ บางคนอาจจะช็อตจริงๆก็อาจจะหยิบยืมเงินจากเพื่อนหรือจากญาติพี่น้องได้นะครับ ชาวกันบางคนจะได้เงินจากการติดต่อวิ่งเต้นจากอาชีพตัวแทนนายหน้านะครับไม่ว่าเป็น ตัวแทนประกันหรือนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับมีโอกาสที่จะได้เงินดีเหมือนกันนะครับ วันที่ 9 พฤศจิกายนจนถึงสิ้นปี 2567 การเงินกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะกลับมาคึกคักชาวกันบางคนจะได้เงินจากอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์บางคนจะได้เงินจากการซื้อขายบ้านรถยนต์หรือที่ดินนะครับ บางคนก็มีเงินให้ลูกหลานหรือมีโบนัสให้ลูกน้องหรือคนรักนะครับ ดูเรื่องความรักคู่ครองโดยภาพรวมแล้วนะครับนะเป็นช่วงดวงพินทุบาทเรื่องคู่นะครับ เป็นจังหวะที่ชีวิตรักอาจจะไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะครับเนื่องจากดาวราหูเจริญอริจรเข้าปัตตนินะครับนะจากที่เคยรักกันก็กลับมาเป็นศัตรูกันทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ถือว่าเป็นช่วงดวงพินทุบาทเรื่องคู่นะครับเสาเพ่งเล็งลักและอสุราภูมิเมธอัสดาว่าไว้จันทร์เป็น11กับราหูเล่าอาภัพอาภาคให้โทษแท้ประเหินหินนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ดาวบาปเคราะห์จรมาให้โทษนะครับ ทำให้ดวงความรักยังไม่ค่อยดีนะครับคนโสดก็อย่าเพิ่งไป พยายามมากนะครับนะถ้าเป็นเนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วจากกันนะครับ ช่วงนี้ถ้ามีความรักมีเรื่องผิดหวังนะก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับเรื่องธรรมดา เป็นจังหวะที่ดวงดาวยังไม่เกื้อหนุนดวงชะตาเรื่องความรักนะครับความรักความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น คนโสดก็อย่าเพิ่งไปรีบร้อนแต่งงานนะครับ นะต่อไป น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเพราะดวงจะพินทุบาทอีกยาวเหมือนกันนะครับต่อไปดาวเสาร์ปีหน้าดาวเสาร์ก็มาเล็งต่อนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ใจเย็นๆดูกันนานๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจ นะ รีบร้อนตัดสินใจแต่งงานไปปีหน้าอาจจะมีเหตุให้เลิกลาหย่าร้างก็ได้นะครับ ช่วงที่อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักกับคู่นะครับช่วง 19 กันยาถึงวันที่ 6 ตุลานะครับเนื่องจากดาวพุธอันธพาลวิวาทราหูนะครับมาทับลัคนาเล็งราหูคู่ศัตรูนะครับอาจจะมีปากมีเสียงถกเถียงกันทะเลาะกันนะครับ รวมทั้งคู่ค้าหุ้นส่วนด้วยนะครับระวังถูกหลอกถูกโกงจากคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับไม่ใช่เฉพาะคู่ครองอย่างเดียวนะครับปัตตนิแปลว่าคู่ค้าหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวนี้พวกแก๊งมิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบนะครับบางทีก็มาหลอกให้รักนะ บางคนเสียเงินเป็นแสนเป็นล้านไปก็เยอะนะครับตามที่ออกข่าวไปเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นชาวกันต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะราหูเล็งลัคนาเนี่ยทำให้ เป็นคนตัดสินใจเร็วนะครับอารมณ์ร้อนวู่วามเพราะเป็นดาวธาตุลมนะครับ และดาวประจำตัวของชาวพุธก็เป็นดาวพุธด้วยนะครับเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับคนที่เข้ามาช่วงนี้จะไว้ใจใครไม่ได้นะครับ ยกเว้นดาวราหูเดิมดีจรมาเป็นสีก็มีโอกาสได้แต่งงานเหมือนกันนะครับ ข้อดีของราหูก็มีประมาณนี้นะครับแต่ให้มองว่าเป็นโทษมากกว่านะครับต้องระมัดระวังนะ ใครมีคนรักก็ให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะ พาไปแนะนำกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้เขาช่วยดูนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับใครสนใจดูดวงก็แอดไลน์เข้ามาหรือเบอร์โทรนะครับ0846472929นะครับตอนนี้ยังโปรลดครึ่งราคานะครับ ขอบคุณผู้ฟังขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังทุกคนนะครับสวัสดีครับ